สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง หมออ้อมกอดเองค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเว้ากันเรื่องไกลโตกว่าที่คิด เป็นเรื่องสัญญาณจากร่างกายที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยเด้อค่ะ
ลองนึกเบิ่งดีๆ เด้อค่ะ ว่าเคยเป็นบ่ แบบว่าอยู่ดีๆ ก็ไข้ขึ้นสูงปรี๊ด หนาวจนสั่นไปเบิดโต แล้วก็ โอ้ย ปวดเมื่อยเนื้อโตจนแทบอยากนอนอยู่เฉยๆ เลย
อาการจั่งซี้เนี่ย หลายคนก็คิดว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาเนาะ กินยาพักผ่อนเดี๋ยวก็หาย แต่ช้าก่อนเด้อค่ะ อย่าเพิ่งวางใจเด็ดขาด เพราะว่าอาการที่เบิ่งคือๆ กันนี่แหละ อาจจะเป็นสัญญาณแรกของโรคที่อันตรายกว่านั้นหลายเท่า ที่เฮาเอิ้นกันติดปากว่า ไข้ป่า หรือโรคมาลาเรียนั่นเองค่ะ
มื้อนี้หมอเลยอยากชวนพี่น้องมารู้จักสัญญาณเตือนของโรคมาลาเรียให้ลึกซึ้งขึ้น การที่เฮารู้เร็ว สังเกตอาการเป็นนี่ มันสำคัญคักๆ ซ่อยชีวิตเฮาได้เลยเด้อค่ะ
คำว่าสัญญาณเตือนในทางการแพทย์นี่มันบ่มีหยังซับซ้อนเลยค่ะ มันก็คืออาการแรกๆ ที่ร่างกายพยายามฟ้องเฮาว่า เอ๊ะ มีบางอย่างผิดปกติเด้อ การที่เฮาฟังเสียงร่างกายไวก็คือการเปิดประตูให้ไปหาหมอได้ทันเวลา ป้องกันบ่ให้อาการมันลุกลามจนสายเกินแก้ค่ะ
แล้วก็อย่าคิดเด้อค่ะ ว่าถ้าบ่ได้ไปเดินป่าลึก ลุยเขาเป็นลูกๆ แล้วสิบ่เสี่ยง อย่างมีกรณีคุณยายท่านหนึ่งอายุ 70 ปี อยู่ราชบุรี เพิ่นแค่ไปสวนสาธารณะที่มีต้นไม้หลายๆ อากาศชื้นๆ กลับมาบ้านบ่กี่มื้อ ก็เริ่มมีไข้ สุดท้ายไปตรวจพ้อว่าเป็นมาลาเรีย เห็นบ่ค่ะว่าความเสี่ยงมันอยู่ใกล้โตเฮากว่าที่คิดอีหลี
เอาล่ะ บัดนี้เฮามาเปิดเช็คลิสต์อาการที่ต้องเอะใจไว้ก่อนกันเลยดีกว่า ถ้ามีอาการตามนี้ต้องฟ้าวสงสัยไว้ก่อนเลยเด้อค่ะ
อาการเริ่มต้นที่พบบ่อยที่สุดมีอยู่ 3 ข้อหลักๆ ค่ะ คือ 1. มีไข้สูงปรี๊ดแล้วก็หนาวสั่นแบบคุมบ่อยู่เลย 2. ปวดหัวอย่างแฮง ปวดเมื่อยไปเบิดทุกส่วนของกล้ามเนื้อ และ 3. คืออ่อนเพลียหลาย เบื่ออาหาร บ่มีแฮงสิเฮ็ดหยังเลย ซึ่งอาการทั้งหมดนี่มันคล้ายกับไข้หวัดใหญ่คักๆ จนคนสับสนกันอยู่เรื่อยเลยค่ะ
แต่ถ้าเฮาชะล่าใจ ปล่อยไว้นานเกินไป หรือโชคร้ายติดเชื้อชนิดที่มันรุนแรง มันสิมีสัญญาณอันตรายตามมาค่ะ คือร่างกายจะซีดลงเรื่อยๆ เพราะเม็ดเลือดแดงถูกทำลาย อาจเกิดภาวะไตวาย ตับอักเสบ จนตัวเหลืองตาเหลือง และที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือ เชื้อเดินทางขึ้นสมอง หรือที่เรียกว่ามาลาเรียขึ้นสมอง ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้เลยเด้อค่ะ
แล้วที่น่าเป็นห่วงก็คือข้อมูลล่าสุดในปีนี้ บอกว่าจำนวนผู้ป่วยโรคมาลาเรียเนี่ย สูงกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ นั่นก็แสดงว่าตอนนี้เชื้อโรคอาจจะอยู่รอบตัวเฮาหลายขึ้น เฮาต้องระวังตัวกันให้ดีขึ้นกว่าเก่าเด้อค่ะ
คำถามสำคัญต่อมาคือ เอ้า แล้วถ้าสงสัยว่าอาการของเฮาอาจจะแม่นมาลาเรีย เฮาสิต้องเฮ็ดจั่งใดต่อล่ะคะ
มีสามอย่างที่ต้องเฮ็ดทันทีเด้อค่ะ หนึ่ง สังเกตอาการเจ้าของอย่างใกล้ชิดเลย มีไข้เวลาใด เป็นมาจักมื้อแล้ว สอง ตอนไปหาหมอต้องแจ้งประวัติเสี่ยงให้ละเอียดที่สุดเลย ว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาได้ไปเที่ยวป่า ภูเขา หรือไปนอนค้างในพื้นที่ชื้นๆ มาบ่ และสาม ข้อนี้สำคัญที่สุด คือต้องรีบไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจเลือดหาเชื้อทันที อย่าซื้อยากินเอง อย่าปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาด
สุดท้ายนี้ หมอขอสรุปหัวใจสำคัญของการรับมือกับโรคมาลาเรียให้จำได้ง่ายๆ อีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ
จำคำนี้ไว้ในใจเลยค่ะ รู้เร็ว ป้องกันได้ ถ้าเฮารู้ทันอาการของมันตั้งแต่แรก เฮาก็สามารถป้องกันภาวะแทรกซ้อนรุนแรงต่างๆ ได้เบิดเลย แค่สังเกตอาการแล้วฟ้าวไปหาหมอให้เร็วที่สุดเด้อ
ด้วยความห่วงใยจากหมออ้อมกอดเด้อค่ะ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ฝากส่งต่อความรู้นี้ไปให้พ่อแม่ พี่น้อง หมู่พวก และคนที่เฮาฮักนำแน่เด้อค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเฮาทุกคน สวัสดีค่ะ